หลังจากที่โรงเรียนเราเนี่ย ให้แบ่งการเรียนเนี่ย เป็นไปตามความสนใจ ตอนที่จะเข้ามหาลัยนี่ก็เราก็ต้องแยกกันอะเนาะ
เสียใจมากเลยอะ คือแกอะก็ต้องไปเรียนเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ ส่วนฉันอะนะก็ต้องเรียนเกี่ยวกับพวกศิลปะอะไรแบบเนี้ย มันก็คนละแขนงกันเลยอะ ฉันก็คงไม่ได้เรียนกับแกแล้วนะกีวี
ก็นะ สุดท้ายเราก็ต้องแยกย้ายกันไปเติบโตอยู่แล้วแก แกไม่ต้องเป็นอะไรไปนะเกล ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่เนาะ แกก็ไปเจอเพื่อนใหม่ที่เรียนศิลปะเหมือนกัน ก็น่าจะเลิศ
อ่ะสวัสดีค่ะ ดีใจมากเลยนะคะที่ได้เรียนกับรุ่นพี่เนี่ย
พี่ก็ดีใจเหมือนกันจ้ะน้องน่ารักมากเลยนะคะ
เราเรียนด้วยกันหลายคลาสมากจนเราอะสนิทกันมากเลย
เนี่ย คือพรุ่งนี้อ่ะเราเนี่ยก็จะต้องไปเจอกับพวกนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาศึกษาดูงานที่ต่างประเทศอะมาไทยอะคือเลิศมากเลยนะเราจะได้เจอกับคนมากมายหลายเชื้อชาติอะโดยเฉพาะแบบมีคนเวียดนามมาเยอะเลยล่ะ คือแบบว่าตื่นเต้นไหมจ๊ะเกล
ตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่มะม่วง หนูก็แอบนอนไม่หลับเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นมากเลยอะที่จะได้เจอกับ นักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาดูงานอะ จากเวียดนามอะ คือแบบหลายคนมากด้วยแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยอะพี่
น้องเกลไม่ต้องตื่นเต้นมากหรอกนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากขนาดนั้นหรอก เราก็ทำตัวสบายๆไปนะ
ว้าว ดูพี่มะม่วงสิ ตอนเนี้ยมีคนอะมาจีบพี่มะม่วงหรือเปล่านะเนี่ย โอ้โห หน้าตาสวยมากเลยนะ คนคนนี้น่ะ นี่พี่มะม่วง ยังไงนะคะ ทำไม ถึงดูสนิทสนมกันจังเลยเมื่อวานอะ
สนิทสนมอะไรล่ะเกล ไม่ได้สนิทสนมสักหน่อยนะ ก็แค่คุยกันธรรมดาเฉย
โอ้พี่มะม่วงก็นะ แหมบอกความจริงมาเหอะว่ายังไงกันสถานะของพี่กับคนเวียดนามคนนั้นอะ
ๆเอาจริงๆก็ หลังจากที่เขากลับเวียดนามไปอะนะ เขาก็ คุยกับพี่ตลอดนั่นแหละ ก็ถือซะว่าไม่ได้เป็นแฟนกัน แต่แค่แบบดูๆกันอะอะไรประมาณเนี้ย แค่ดูๆกันเฉยๆอะ
นางมะม่วง แกนะ มายุ่งกับสาวเวียดนามของฉัน ฉันจะใส่ร้ายป้ายสีแก ให้แกไม่มีเพื่อนเลยคอยดู ใครใช้ให้แกมายุ่งกับคนเวียดนามฉันล่ะ
ด้วยความที่กีวี่ฮอตมากในกลุ่มเพื่อน พอพูดอะไรไปทุกคนก็เชื่อหมด
นี่แก เชื่อไหมว่า พี่มะม่วงอะที่เรารู้จักกันอะไม่ใช่คนดีที่คิดนะเว้ย เป็นเมียเช่านะ ตอนเนี้ยเป็นเมียเช่าให้พวกต่างชาติอะ ก็เหมือนเป็น ช็อกโกแลตนั่นแหละแก
เฮ้ยจริงปะแรงไปปะเนี่ยไว้ไม่น่าจะเชื่อเลยเนาะแต่ฉันว่าแกอะระดับแกไม่มีข่าวปลอมแน่นอน
พวกแกรู้ไหมเนี่ยว่าพี่มะม่วงอะนะบอกเลยว่าเป็นเด็กเสีย แถมนะยังมีนิสัยแย่มากอะขี้นินทาคนทุกคนในโรงเรียนเลยแก แกก็เคยโดนนะแกก็เคยโดนเหมือนกันแกก็ด้วยนายก็ด้วยนะคือเคยโดนพี่มะม่วงนินทากันหมดเลยอย่างเช่นแกเงี้ยก็โดนนินทาว่าบ้านโจรส่วนแกนะก็โดนนินทาว่าเป็นเอดส์ด้วย
ทำไมพี่มะม่วงแย่อย่างนี้วะ
เออจริงไม่น่านับถือเลยอะ
โอ้โห ฟ้า จริงเหรอแก คือมันพูดขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่ากีวีมันจะเป็นคนแบบนี้อะ
เออแล้วแกคิดว่าทำไมกีวีมันถึงใส่ร้ายพี่มะม่วงแบบแรงขนาดนี้อ่ะแกคิดว่าไง
ถ้าให้ฉันคิดอะนะ ฉันว่าน่าจะเป็นเพราะว่าพี่มะม่วงอะ เขากุ๊กกิ๊กกันกับ สาวเวียดนามอะคือตอนนั้นอะมีสาวเวียดนามอะเข้ามาดูงานที่โรงเรียนเรา แล้วเหมือนว่าทั้งสองคนเนี้ยเขาจะเหมือนเป็นคนคุยกันอะ แบบคุยคุยดูดูกันอยู่เนี้ย แล้วฉันคิดว่านางกีวีมันน่าจะไปรู้เข้าแน่เลยมันก็เลยโกรธเกลียดมะม่วงมากอะ พี่มะม่วงอ่ะเขาไม่ได้เป็นอย่างที่นางกีวีมันกุขึ้นนะฉันอะรู้จักพี่มะม่วงพี่มะม่วงเขาไม่ใช่คนแบบนั้น แกก็ ฝากบอกต่อไปด้วยนะ คือฉันอะก็จะไปแก้ข่าวให้พี่มะม่วงแบบเยอะมากก็ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเป็นปฏิปักษ์กับ นางกีวีอะ เฮ้ยสงสารพี่มะม่วงจริงๆเลยนะต้องมาเจอคนอย่างนางกีวีแพ้แล้วพานแบบนี้อะ คือพี่มะม่วงกับคนเวียดนามเขาก็รักกันอะ คือยายกีวีแกก็เป็นเดือดเป็นร้อนเกิน ทำไงได้เนาะ แกก็ ช่วยหน่อยแล้วกันนะคือสงสารพี่เขามากอะ ก็หวังว่าพี่เขาเนี่ย จะยังดีอยู่นะ
แต่เกลฉันน่ะสงสารพี่มะม่วงมากเพราะตอนนี้พี่เขาอะก็ดูไม่ค่อยดีเลย คือนางกีวี่อะมันนินทา ใส่สีตีไข่ให้คนอื่นฟังจนตอนเนี้ยพี่มะม่วงอะไม่มีเพื่อนเลย ฉันเห็นเนี่ยไปไหนมาไหนคนเดียวตลอดเลยอะแก นี่บูลลี่จะไม่มีเพื่อนเลยอะ ยังไงแกก็ช่วยไปอยู่กับพี่มะม่วงบ้างนะ
โอ้ยฉันก็อยากอยู่นะ ทำอย่างนั้นมากก็ไม่ได้หรอก เดี๋ยวเป็นปฏิปักษ์กับนางกีวีแล้วก็ โดนไปอีกคน แกก็รู้ว่านางกีวีอะมันมีอิทธิพลมากแค่ไหนกับกลุ่มเพื่อนอะ มันฮอตจะตายอะแก ใครๆก็รักมันอะฉันก็ไม่คิดเลยนะว่าคนขี้นินทาแบบมันอะจะมีคนรักเยอะขนาดนี้อะนะแถมยังเป็นเพื่อนฉันอีก ฉันน่ะเหนื่อยจริงๆ พี่มะม่วง ทรงผมทรงใหม่สวยมากเลยนะคะพี่
ขอบใจจ้า พี่ก็ชอบเหมือนกัน
ว่าแต่ตอนนี้เนี่ย พี่มะม่วงเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ก็ดีจ้ะ พี่กับสาวเวียดนามคนนั้นเนี่ยก็เป็นแฟนกันแล้วล่ะ ตอนนี้น่ะพี่อ่ะไม่ค่อยมีเพื่อนเลย ก็มีแต่เกลนี่แหละที่มาคุยกับพี่น่ะ ถ้าพี่ไม่มีแฟนเวียดนามคนนี้เนี่ย พี่ก็คงลาออกตั้งนานแล้วนะ แต่ยังดีที่มีเขาเป็นเพื่อนแก้เหงา แล้วก็มีเพื่อนที่ทำงานบ้าง ถึงแม้จะไม่มีเพื่อนในโรงเรียนเลยก็ตามน่ะ พี่ก็ไม่รู้หรอกนะมันเกิดอะไรขึ้น
ยังไงพี่ก็สู้ๆนะคะ หนูจะอยู่ข้างพี่นะ พี่มะม่วง สงสารพี่จริงๆเลยนะ
สงสารอะไรเหรอ
ก็ที่ทุกคนทำตัวแย่ไงล่ะคะพี่ หนูไปแล้วนะ ฉันรู้สึกแย่จริงๆเลยอะที่ไม่สามารถช่วยอะไรพี่มะม่วงได้ แต่ก็นะ พี่มะม่วงเขาจะเรียนจบแล้ว ก็หวังว่าพี่เขาจะไม่เป็นอะไรมาก เราก็ทำอะไรไม่ได้ด้วย เราทำได้มากสุดเท่านี้แหละนะ บางเรื่องเนี่ย เราก็ไม่มีความสามารถมากพอ ที่จะช่วยเหลือเพื่อนได้ <sighs> คนเนาะ ความอิจฉาเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆนะ